ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยน หน้าจอ ซัมซุง A ศูนย์ สาม กันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว เปิดได้แป๊บหนึ่ง จอมันก็ดับไปเลย โชคดีที่ผมยังไม่ได้แปะกาว แล้วก็ ไม่ได้ลอกสติกเกอร์เขาออกนะครับผม ทางร้านเขาก็เคลมให้เปลี่ยนให้ใหม่เลย ตอนนี้ของมาถึงแล้วครับผม ก็ แบตเตอรี่โทรศัพท์รู้สึกว่าแบตจะหมด เพราะในการทดสอบหน้าจอใหม่ เราต้องมีแบตเตอรี่ เพื่อ ในการเปิดปิดเครื่องดูก่อนว่าจอมันจะใช้งานได้หรือไม่นะครับผม ถ้าเราไปติดกาวเลย โดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าจอติดหรือเปล่า เกิดปัญหาแน่นอนครับผมเราจะเคลมของไม่ได้ เพราะว่าเราได้ติดกาวไปแล้วทางร้านจะไม่รับผิดชอบอะไรนะครับผมถ้าเราติดกาว เราก็ต้อง ทดสอบจอโดยการไม่ติดกาวและต้องเปิดปิดเครื่องดูก่อนแล้วสัมผัสดูว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ ผมกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ให้มีเปอร์เซ็นต์สักหน่อยหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวก็ เรามาเปลี่ยนดูครับผม เรามาลุ้นกันครับ ว่าจอมันจะใช้งานได้ ดีหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าเปิดเครื่องจะช้ามาก อืม ติดมาแล้วครับผม ก็ โอเคนะครับ การสัมผัส จอก็สดใสดีครับ สว่างดี ตอนนี้จอผมยังไม่ได้แปะกาวนะผม ด้านหลังก็ยังกลวงอยู่ ยังไม่ได้ประกอบนะ แต่เราต้องทดสอบจอกันก่อนนะครับผม ว่าใช้งานได้ดีขนาดไหน เพื่อ ถ้า ด้านหลังก็ยังกลวงอยู่ ยังไม่ได้ประกอบนะ แต่เราต้องทดสอบจอกันก่อนนะครับผม ว่าใช้งานได้ดีขนาดไหน เพื่อ ถ้ามีปัญหาเราจะได้เคลมนะครับผมได้เปลี่ยนจอใหม่ คงจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าจออันก่อนจาก หน้านี้ครับผม เปิดแป๊บนี้แป๊บเดียวมันก็ดับไปเลยแล้วก็ไม่ติดอีกเลยนะครับผม ของนี้น่าจะโอเคแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วก็จะประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับผมครับ ครับ หลังจากเปลี่ยน หน้าจอ อันใหม่ที่เขาส่งมาให้นะครับ ที่เคลมมาให้ใหม่ ซัมซุง A ศูนย์สาม ก็ สรุปแล้ว ใช้งานได้โอเคครับผม ใช้งานได้ดี แต่ระยะเวลาการใช้งานนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมเราก็มาดูกันสั่งจาก Shopee ของราคาถูกๆเผื่อจะใช้ได้ดี ก็โอเคครับผม ต้องส่งข้อความขอบคุณไปทางร้านนะครับผมที่เคลมให้เปลี่ยนให้แล้วก็สินค้าก็โอเค ก็ สรุปแล้ว ใช้ได้ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ